ฟ้าเขาสั่งมาแล้วว่าว่าต้องเป็นคนนี้ฮะดูดินี่มีรอย
รอยอะไร พี่ทำ mark ไว้เครื่องหมายไว้
นี่คือนอนหนูนี่ฮะ
นาคร
มันเป็นปานฮะนอนหนู นอนหนูมันนาครสิฮะคุณจะโลภมากเป็นนิชคุณทำไมล่ะฮะ
บอกว่าคู่รักคู่นี้ความรักนี่นะคะของเขาเกิดที่ข้างถนนนะคะ
เล่าสิ
เรื่องมันประมาณสิบ สิบสองปีมาแล้วอยู่คอนโดใกล้กันแล้วเขาก็ยืนซื้อส้มตำกับเพื่อนๆอยู่ส่วนเพื่อนกระเทยคนอื่นก็หยิบแมงสาบกินอยู่ข้างรถ เราก็เออดูไปดูมาก็คนนี้ละวะอะไรอย่างเงี้ย
คนนะคะไม่ใช่ปลาหมึกย่างที่จะได้ไปชี้เอาเป็นตัวเป็นตัวได้
กลุ่มที่ยืนมันเป็นกระเทยหมดไง
อ๋อมีสาวอยู่คนเดียว
เขาอยู่ก็เลยขอเบอร์เขามา
แต่พอเจอปุ๊บเนี่ยไม่ได้จีบนะขอเป็นแฟนเลย
มันเสียเวลาก็ถามเลยไงว่าเอ้ยน้องมีแฟนหรือยังอ่ะถ้ายังไม่มีเป็นแฟนพี่เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจูนตอบไปว่าล่ะ
หนูก็งงๆก็ได้
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เปิ้ลเองเขาก็มีข่าวเจ้าชู้สาวๆเขาก็เยอะในวงการบันเทิงก็หลายคนนะไม่กลัว
ใช่ตอนแรกก็ก็กลัวที่กับเพื่อนเลยว่าเนี่ยให้เลยหกเดือน
เต็มที่
แต่เขากับหนูแล้วตั้งหกเดือนนั่นแน่อะไรเงี้ยไปประมาณแบบเฮ้ยเขาดีนะเขาไม่ใช่แบบ
เป็นตามข่าว
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะตอนที่ไปเจอกันก็คือปิ๊งกันข้างถนนแล้วลูกเนี่ยข้างถนนเป็นไงบ้างไปได้
ได้ทางด่วน
ตอนที่มาจีบน้องจูนอะแล้วครอบครัวน้องจูนเขาว่าไงอะเขาให้จีบลูกเขาแต่โดยดีอย่างนี้เหรอ
หนูบอกแม่ว่าเนี่ยพี่เปิ้ลมาจีบแม่ถามว่าเปิ้ลไหน
ไหน
ก็พอดีเอ่อสักพักนึงก็มีรายการสารแหน่ตอนนั้นก็ชี้เขาดูไปเนี่ยนะแกจะตาย เนี่ยมันเพื่อนแม่แต่ว่าเปิ้ลกับแม่ห่างกันสามปี
เฮ้ย
สามสี่ปี
เฮ้ยมาเยอะๆกว่านั้นสิเยอะกว่านั้นหน่อย
แหม
พี่เปิ้ลกับจูนอายุห่างกันกี่ปีแล้วตอนแรกที่แบบคบกันมีปัญหาช่องว่างระหว่าง
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด
ปี
แรกๆคบกันมีปัญหาไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่นะก็ฟังเพลงแนวเดียวกันนะกาโวเหมือนกัน
กาโวมากาโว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  เมียพี่บ้างดีกว่า
ไม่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 
เมียพี่อ่ะ
ไม่เลื้อนไม่เลื้อนเต้นไม่ได้แบบนี้นะ ดีนะอีกหน่อยจะบอกออกัสนะถ้าหาแฟนให้หาแฟนที่ห่างกันสิบปีขึ้น
เพราะอะไรคะ
มันจะดีมันจะเป็นการที่เราดูแลซึ่งกันและกันไงถ้าอายุเท่ากันมันเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวเลิก
แต่มันเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งขึ้นข่าวหนังสือพิมพ์ใหญ่โตเลยเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนั้นเราไปเที่ยวเราไปเที่ยวเราหนีเที่ยว
คบกันได้สามปี
สามปีสามปีแล้วก็มีเรื่องแล้วก็เราหนีเที่ยวเขาโทรมาเราไม่กล้ารับเพราะเราหนีไปเที่ยวก็โทรโทรโทรตามไม่รับไม่รับจนเขาก็เลิกโทรอีกวันหนึ่งเขาก็เลิกโทรหาเราเลยสามวัน
คบกันได้ ทีนี้เรารู้ตัวแล้วเรา
เรางอเราไปงอละเขาก็ไม่รับงอ
งอเยอะไหมคะ
ก็บินเลยนึกว่าบินได้
โดดตึกเลย
โอ้พี่เปิ้ล
ทำไมอะชีวิตนี้
สี่ชั้น
ไม่ชีวิต
คิดน้อยตอนนั้นคิดน้อยไงตอนนั้นแบบเด็ก
โดดลงมาเลยคือเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจเริ่มเริ่มเพลงแตะขอบฟ้าของตูน เธออยากจะไปแตะขอบฟ้ากระโดดลงมาแตะขอบปูนกระดูกหลังหักกระดูกหลังหักเลย
ใส่เหล็ก
เสียงดังเป๊ะ
หมายความว่าทุกวันนี้ยังใส่เหล็กอยู่
ไม่ค่ะหนูเอาออกแล้วค่ะ
แล้วพี่เปิ้ลรู้สึกผิดไหมเนี่ยเขาแบบทำขนาดนี้
ทำไมไม่รับสายเขาอะ
ทำไมต้องงอนขนาด
ใครผิดนะ
คุยกัน
ใครผิดนะ
ทำไมถึงไม่รับสายถ้าไม่ชอบก็เลิกกันไปเลยแบบไม่ต้องคบกันจริงจัง
เขาไม่เคยเห็นเราโกรธเลยคบกันมาเจ็ดปีเอ้ยพี่เปิ้ลไม่เคยโกรธเราก็แกล้งโกรธไงเขาก็เลยนอยตกใจเฮ้ยพี่เปิ้ลโกรธคนด้วยเว้ย
คือกะจะดัดนิสัยเฉยๆหรือเปล่า
เราก็กะเออสักสามวันน่ะดัดนิสัยไง
ไม่ทันไม่
กะว่าเออเดี๋ยววันที่สี่ค่อยโทร
พอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บนะคะจูนก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านพี่เปิ้ลเลย
ใช่ไหมก็สิงอยู่เลย เธอไม่รอดแล้วแหละ
สิงทุกวัน สิงทุกวัน
พอเรามีเหตุการณ์ตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราทบทวนหลายๆอย่างแล้วเขาก็ แทนที่เขาไม่จำเป็นต้องดูแลเราเลยนะคะที่เราทำอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาดูแลเราทุกอย่างอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายค่าอะไรเขาจัดการให้หมดแล้วก็เลยว่าเอ้ย คือเราผิดเองอ่ะไม่ควรทำแล้วเราก็มานึกได้ว่าเออเขาเนี่ยแหละที่เป็นแบบ
ดูแลเราได้
ใช่ต้องแต่งกับเราแล้วแหละ เราก็เลย คิดว่าเป็นคนนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือน
คิดไปเองเปล่า
โอ้ย
จนลูกโตเนี่ยสี่
แต่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเขามี concept ชีวิตชัดเจน
อะไรครับพี่
ตั้งแต่เขาเริ่มทำงานแล้วเขาบอกว่าเขาจะต้องแต่งงานเนี่ยจะต้องมาทีหลังมีลูกก่อน
ต้องมีลูกก่อน
ให้ลูกไปงานแต่งงานของตัวเอง
เป็น concept เขาเป็น concept เขาแล้วเขาจะต้องมีลูกหลายๆคน
เพราะเพราะเพราะเรามีความรู้สึกว่าไอการแต่งงานอ่ะมันเป็นมันเป็นกฎของสังคมแค่นั้นเอง การมีคู่ของสิ่งมีชีวิตจริงๆอ่ะเพื่ออะไร
เพื่อ
เพื่อปฏิสนธิ
ขยายพันธุ์
ใช่เพื่อขยายพันธุ์อย่าเพิ่งให้สังคมมากำหนดว่าต้องแต่งก่อนไม่ใช่ ต้องขยายพันธุ์ก่อน
แล้ว
ขยายพันธุ์ก่อนแล้วพอลูกออกมางานแต่งงานค่อยตามมาสังคมค่อยตามมาแต่โอเคเราก็ต้องทำนิดหน่อยให้สังคมเขาชื่นใจหน่อยก็คือทำพิธีมั่นมีเงิน อะไรทรัพย์สินสินสอดอะไร
พี่เปิ้ลเนี่ยนะคะไม่น่าเชื่อเลยเนาะไม่ใช่สามีประเภทหวานโรแมนติกจิ๊จ๊ะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
มีมีดอกไม้ช่อหนึ่งที่หนูได้วาเลนไทน์หนู
ครั้งเดียวอ่ะ
ทวง
เออเหรอ
ทวงด้วย
ทวงไม่เท่าไหร่ขับรถผ่านหน้าดอกร้านดอกไม้พอดี
ให้จอด
ปากซอยทองหล่อเบรก
จอดจอดจอด
เบรกซะยางล้อดำเลย พี่เปิ้ลร้านดอกไม้
ทำไม
ทำไมเหรอ วันนี้วันอะไรเออ
วันอะไรเหรอ
วันอังคารอังคารวันอังคารทำไมเหรอไม่ใช่เขาต้องให้ดอกไม้กันจะเอาใช่ไหมเอาเออเดี๋ยวเดินไปซื้อให้
แล้วก็มาให้
ปุ๊บเอามาให้เสร็จปุ๊บก็ขับเออ จู่ๆก็อยากได้ดอกไม้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมที่ผมให้จริงๆนะแล้วไม่มีใครรู้เลย
คือ
ตอนตีสามตีสี่
ให้อะไร
จะตื่นขึ้นมาแล้วก็หอมหน้าผากเขา
แล้วเขาก็ไม่รู้
ตัวปะ
โดยที่เขาไม่รู้
ไง
รู้ไหมสิบสองปีเนี่ยผมหอมหน้าผากเขาทุกวัน
นี่
ตอนตีสามตีสี่
ตีสามตีสี่อะพี่
ตอนที่เขาไม่รู้ตัว
แกไม่รู้เลยไง
เคยรู้ตัว
เวลาตีสามเนี่ยเป็นเวลาของปีศาจ
ใช่
ใช่ป่ะ
ถ้าเกิดเขารู้ตัวเนี่ยทำอะไรให้เขารู้ตัวเนี่ยแสดงว่าเขาจะต้องทวงแล้ววันนี้ไม่ได้ทำพูดทุกวันนี้จริงหรือเปล่าเขายังไม่รู้เลย
ไม่ได้
บางทีแบบเออพี่เปิ้ลน่ะทำไมแบบไม่เปลี่ยนมาสวีทบ้างอ่ะเฮ้ยแต่ก่อนพี่เป็นป่ะเออไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้จะต้องการให้พี่เปลี่ยนเหรออะไรเงี้ยเฮ้ยเราเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่เราไม่ควรเปลี่ยนอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
เอาแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในทางที่เราชอบนี้มันก็โอเคเปล่าพี่
มันทางที่เราที่เราเป็นจริงๆดีกว่า แล้วตอนแรกเธอรักฉันเพราะอะไร
ที่เป็นแบบนี้
เออที่รักรักฉันแต่งงานฉันเพราะเป็นอย่างนี้อ้าวตกลงพอเลือกมาเป็นแบบนี้แล้วอ้าวจู่ๆจะให้เราเปลี่ยนสีขนเหรอ ใช่ป่ะมันไม่ใช่
พี่เปิ้ลเขามีวิธีการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนใครนะพี่แหม่มคือเรียกว่าเขาบอกลูกเนี่ยถ้าทำผิดพี่เปิ้ลจะไม่ตีแต่ใช้วิธีดีดมะกอกช่วงนั้นเขามาบอกแล้วกันว่าทำไม
อ่า
ไม่
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มา เมียไม่มี